Happy birthday to you. Happy birthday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  to
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Mom.
วันนี้มาทำอะไรครับคุณแม่
วันนี้เราเคซีและก็กัลยาณมิตรทั้งหลายนะทั้งญาติสนิทมิตรสหาย ผู้อันเป็นที่รักของแม่เชฟทั้งหมดเลยนะ มารวมตัวกันที่ท่าน้ำปิงเพราะอะไรจะไปหาปลาโอ้ยลืมไปไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้าวันนี้เป็นวันครบรอบห้าสิบเก้าปีแม่เชฟเนี่ยมีความปลาบปลื้มมากๆในที่นี้ก็จะขอขอพระคุณนะอ่า หลวงพ่อเนาะประจักษ์นะคะที่มีมหาเมตตาคุณทิพย์กับคุณอาร์ตก่อนเลยว่า ได้นำปลามาให้แม่เชฟ สองแสนห้าหมื่น ชีวิตในการนี้แม่เชฟขอ อ่า ต้องต้องกล่าวถึงอ่า ผู้มีพระคุณทั้งบุญคุณของอ่าคุณพ่อคุณแม่ของเดี๋ยวเราต้องกล่าวถึงองค์พระรัตนตรัย อ่า อ่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ท่าน เจ้าหลวงศรีเปียงดาวซึ่งเป็นที่เคารพนับถือประโดดพ่อบังเกิดเกล้าอีกท่านหนึ่งซึ่งสถิตอยู่ณ ดอยหลวงเชียงดาว บุญอันใดก็แล้วแต่นะ ที่ลูกได้กระทำดีแล้ว ได้ละดีแล้วได้ลดความโศกความเศร้าได้อะไรก็แล้วแต่ อ่า ก็ ลูกนะทั้งเป็นลูกของพ่อแม่ในชาตินี้แล้วก็ชาติที่แล้วแล้วก็ขอให้ อ่าท่าน ที่อยู่ทั้งบนสวรรค์และบนโลกมนุษย์แล้วกันนะมีแต่ความสุขมีแต่ภพภูมิที่สูงขึ้น มี น้ำตาจะไหลอ่ะ แล้วก็ขอท่านได้รับบุญกุศลที่โลกได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสู่ ท่านด้วยเถิดเนาะแล้วก็บุญอันนี้ก็แล้วแต่ สิ่งใดดีแล้วประเสริฐแล้วขอนำสู่คุณผู้ชมนะทุกท่านเลยค่ะที่ติดตามก็ดีไม่ติดตามก็ดีมีแต่ความสุขมีแต่ความโชคดีมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุวันนะสุขภละนั่นแหละเนาะมั่งมีทั้งทรัพย์สินเงินทอง เจริญด้วยศีลและปัญญาแล้วก็มีอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงกราบขอบพระคุณค่ะน้องเจ
นอนน้อยไปหน่อย
มีสัญลักษณ์นี่ว่าฮะนอนน้อย
นอนน้อยให้นอน
แก้ตามเจริญค้าขายสิ่งใด ก็ขอให้สมปรารถนานะนะลูกนะเอาเอา
ครับ ครับ
เอา
ขอบคุณอามากเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือขอบคุณแม่มากที่เป็น role model ในหลาย ๆ อย่างให้ แล้วก็คอยสอนคอยให้ลองจริงทำจริง แล้วก็แนะนำสิ่งต่าง ๆ ให้จนแบบว่ามีแบบ mindset ที่ดี ปฏิบัติหลักการในใช้ชีวิตการแก้ปัญหาต่าง ๆทำให้รู้สึกว่ามีภูมิคุ้มกันในตัวเอง แล้วก็สามารถทำงานหาเงินได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เห็น
เลี้ยงดูตัวเองได้
ของแม่ที่เป็นแบบอย่างเลยทำให้เรามีกำลังใจสู้ในทุกวันนะครับ ขนาดแม่ยังขนาดนี้เราได้แค่ครึ่งหนึ่งก็รวยแล้วนะครับ
เรา <laughs> โอเค
เย้ รักนะจุ๊บๆ
อ่า
ครับ
ขอให้โลก
นะครับ
ขอบคุณ
มีอายุวันนะสุขาภละ
ครับเจก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับ
ใช่
ที่ให้กำเนิดชีวิตมาแล้วก็ให้เราได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ นะครับ ให้กล้าลองผิดลองถูกเป็นต้นทุนเป็นทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นเหมือนเพื่อนเป็นทุกอย่างเลยในการสอนอบรมทุกอย่าง
พูดจาได้ทุกเรื่อง
พูดจาได้ทุกเรื่องนะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็มีแต่แม่นะครับที่
แม่ที่เป็นไอดอลเนาะ
ไอดอลเลยนะครับ มีทุกวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณแม่เลยครับผมขอพรหน่อยครับแม่
แม่ก็ขอให้ลูกเจไดนะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีโอ้แล้วก็มีเป็นเป็นคนดีของสังคมไม่ไม่เป็นคนไม่ดีนะแล้วก็ค้าขายเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในชีวิตมีอายุวันนะสุขภละแล้วก็รักแม่ให้มากๆแล้วแม่ก็รักมากๆอืมชื่นใจจังเลยอ่ะชื่นใจ
นะขอให้ปีนี้เนี่ยแม่เชฟของเราเนี่ยมีความสุขสมหวังนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสำคัญที่สุดคือต้องสุขภาพแข็งแรงนะเป็นร่มโพล่มไทรของทุกๆคนทั้งลูกหลานทั้ง family ทั้งเพื่อนมิตรสหายทุกคน แล้วก็ขอยืนยันว่ามิตรสหายที่ยังไม่ได้มาที่นี่เนี่ยทุกคนก็ขอส่งใจนะฮะทั้งแฟนคลับขอให้แม่เชฟทุกมีความสุขนะฮะยังยังเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่สร้างสรรค์สีสันให้กับวงการอัญมณีตลอดไปมีความเจริญรุ่งเรืองเชื่อว่าหมื่นล้านไม่ไกลเกินความฝัน
สา รอบแสน
ด้วย
วันนี้แม่เชฟมีความสุขมากเลย แล้วก็ได้คนที่กับคนอาซึ่งโอ้โหทำให้แม่ ได้ ได้เห็นธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นสะพานบุญแล้วกันเนาะให้แม่มีความสุข แล้วก็ กัลยาณมิตรที่ดีมากๆ แม่ปลาบปลื้มทุกสิ่งทุกอย่างที่ คุณอาและคุณทิพย์ได้ทำให้แม่โดยไม่หวังอะไรทางนั้นตอบแทน แม่ก็ซึ้งใจจนไม่ยังไม่อยากกล้ารับอะไร มันมันมากล้นเกินไป
เนื่องในวันเกิดของแม่เชฟนะคะ ห้าสิบเก้า ปี ก็ขอให้แม่เชฟอายุยืนยาว กิจการรุ่งเรืองค่ะ เฮงๆ ปังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเลยค่ะ
ก็วันนี้นี่ก็ขอให้ เชฟนุช คุณภรรเมีย สุขภาพแข็งแรง อายุอยู่ไปถึงได้ ร้อยยี่สิบปี
เองอะอยู่ไป มีอะไร
ก็ขอให้แม่เชฟมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็ ขายของเฮง
เฮงๆรวยๆ
รวยๆตลอดไปจะได้เป็นลูกของลูกค้าของกสิกรไปนะ
วันนี้นะคะเนื่องในโอกาสนะคะ วันเกิดคุณคุณแม่เชฟของเรา แล้วก็เป็นพี่สาวสุดที่รักของหลีนั่นเองนะ วันนี้นะคะเจ็ดนางฟ้าของเรานะคะ ก็มีของนะคะเอ่อเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ที่ทำให้คุณแม่นะคะ อุดมสมบูรณ์
ความสุขที่สุดเลยนะ ขนมขนมจากไหนเอ่ย
ขนมที่พัทวัฒน์
พัทวัฒน์โอ้ตั้งใจปราณีตมากค่ะ ไม่ใช่สวยแต่รูปนะอร่อยมากจนติดใจดูน้ำหนักดูน้ำหนัก
ขนมชั้นก็มีความหมายนะคะ คุณแม่เนี่ยก็จะมีความเจริญก้าวหน้าตลอดค่ะ แล้วก็เป็นที่พึ่งของพวกเราไปตลอดไปนะคะแล้วก็ขนมตัวนี้นะคะฟักทองทุกอย่างเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ของเรานะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงที่สำคัญคือมีความสุขมากๆนะคะ และพวกเราจะ ให้การสนับสนุนคุณแม่ และคุณแม่ก็เมตตาพวกเรามาโดยตลอดค่ะนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณมาก
โอ้ยรักแม่
อ่าไม่ใช่ก็เริ่มใหม่ทำบุญวันเกิดตั้งแต่ถวายเพลพระประมาณหนึ่งร้อยรูปเนาะ แล้วก็กราบไหว้ผู้มีพระคุณแล้วก็วันนี้ก็ทำให้ครบบริบูรณ์ทั้ง อ่ามันไม่มีปล่อย ปล่อยปลาปล่อยชีวิต ให้ศีลให้ทานทั้งบุญบารมีทานบารมี แล้วก็ให้ชีวิต แล้วก็ต่อไปก็จะ ให้กับ ผู้ที่ด้อยโอกาสแล้วก็ตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็ จะสืบสาน อะไรอ่ะไอ พระพุทธศาสนา สุดความสามารถ แล้วก็ บุญอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีความเชื่อเรียนเราไม่เชฟด้วยนะคะวันนี้บุญนี้ได้สำเร็จลงแล้ว Happy Birthday ห้าสิบเก้า ปีของแม่เชฟปีหน้าแซเย็ดจัดใหญ่กว่าเดิมเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ